สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ นี่เรารีวิวอันเด็กแได้เลย
Remi จะมารีวิวทาลิปค่ะ
ทีซี ทาลิป หนึ่งตัวไป แล้วก็ปิดฝา
สวยยัง สวยไหมคะ
สวยยังแก
เม้มปากด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปยิง
ต่อไปสี
สี
พีชค่ะ
สีพีช ชาเลย ทำไมไม่ออกอ่ะ
หมุนก่อน
หมุนตรงนี้เหรอ
ใช่
มันเป็นสีนี้
ใช่สีพีชเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยมองไม่เห็น เม้มด้วยเม้มหมวก โอเคสวยยัง
ยังไม่สวย
มันนานไปแล้วเนี่ย
มันไม่ได้นานไปอ่ะ
เนี่ยเขาหยุดแล้ว เสร็จแล้วอ่ะสวยเสร็จแล้วก็ bye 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 จะได้
ยังไม่ส
ปิดแล้ว
วย
สวยยัง ยังไม่สวยอีก สวยแล้ว จบการรีวิว
อยากซาล่ะ